สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมาทำคลิปสอนปลดล็อก C-moon ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวัตถุดิบที่จะใช้ทำ C-moon มีอะไรมั่ง อ่ะซีเองอธิบายได้เลย
C-moon คือต้องมีต้องอ่าพวกนี้ต้องมี C-moon ก่อนเดี๋ยวผมเอามาเอามา
โอเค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 
เดี๋ยวพี่เอาไว้เซ็งไหมเดี๋ยวผมพาพาไปด้วยเลย
ได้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  เดี๋ยว equip White Snake ก่อนด้วยอ่า อยู่ไหนว่า White Snake กูเนี่ย ไม่เป็นไรอีส่วนที่มันเกินเกินมาเดี๋ยวกูไปตัดออกทีหลังได้
อืม
อ่าอยู่ไหนวะ White Snake อันนี้ไงเนี่ย Legendary
เอาพูดง่ายๆทุกคนพื้นฐานยังไงก็ต้องมีวัสดุใช่ไหมครับพี่
ใช่เพราะว่านะมันเป็นของรางวัลที่จะได้หลังจากเรา rebirth ครบเนี่ย เนี่ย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 
การการไปสู่สวรรค์ก็คือมันต้องไปทำแรมสิบห้าค่ำ ของตามเรื่องนะ
อือฮึ
อ่านี่พี่ตามมา
ได้เลย
วิธีทำคือเราต้องมีทั้งโจโฮโรดิสกับเดียวโบรน
อ่า
งั้นก็ตามมาวิธีทำก็คือต้องแล้วก็ต้องมีเงินด้วยนะถึงจะว่าไปได้
โอเคโอ้ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยผิดอันผิดอันไปทางนี้ทางนี้ทางนี้โทษที
เอาปะโถเอ้ย อ่า
โทษทีโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน มันติดนิสัยปีนไงมีบันไดสองอัน
โอเค
เราต้องไปห้อง เกย์ของพวกพุชชี่ ว่าไปก่อน
อันนี้มันก็จะเข้าลำบากลำบนนิดหน่อยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดเข้าเป็นแล้วก็โอเค
พี่ว่าไป
อ่าอันเดี๋ยวที่กูวับวืดเนี่ยเดี๋ยวกูค่อยตัดละกันว่านะเดี๋ยวกูค่อยไปตัดละกันว่านะจะวับยังไง
พูดง่ายเดี๋ยวพี่แค่พี่ว้าไปพี่ก็ไปไปเจอไอ้ เอ บี ซี พี่ก็บอกว่าอันนั้นต้องให้ของว่าอันนั้นพอ
อืมอืมอืม
เพราะผมเพราะผมใช้โจเซฟไงผมว้าไปไม่ได้
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้า
พอได้ละ
เฮ้ย warp ได้ด้วยเหรอเนี่ยของโจเซฟ
พี่ พี่อย่าลืมดิ shift lock นะ shift lock ตรงเนี้ยมุมเนี้ย
เออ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 โอเคโอเคโอเคอ่านี่ไงเนี่ย
ลืมบอก
อันนี้เดี๋ยวกูไปตัดเอาได้ ตรงนี้เนาะ
อืมอืม
นี่อ้าวโอ้ยอะไรวะ
กด shift lock ให้พี่ shift lock แบบมุมมองหน่อยเนี่ยแบบ shift lock เลย แบบให้พี่เอาจุดจุดเนี้ยเอาไว้อยู่ตรงแถวตรงเนี้ยแถวนี้ให้ได้
โอเคได้ได้อ่ะ วิธีการ warp นี่ก็เอาประมาณแถวนี้นะทุกคนกด shift lock เอาไว้แล้วก็หันหน้าตรงเลยเนาะ
ไม่ทำเอียงๆหน่อยเอียงๆหน่อย
เอียงเอียงอ้ออย่างนี้นะ
เอียง
โอเคมาครับผมทีนี้เราก็จะมา warp ไปหา เอ็น พี ซี ตัวที่เอาไว้ทำ C-moon กันนะผมวิธี warp ก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยนะผมแต่ว่าเชื่อว่าไม่ไม่น่าไม่ยากเกินไปสำหรับทุกคนหรอก นี่นี่ทำอย่างนี้เลยนี่
อ่าได้ได้ได้นะอ่า
จริงๆจะใช้โจ
มันจะยากๆหน่อยถ้าทำไม่เป็น
จะใช้ใช้โจเซฟก็ได้นะผมไอซีมันใช้โจเซฟ อ่านี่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 มาคุยกับไอ้หมอนี่ใครก็ไม่รู้
ก็เป็นลูกสมุนของ พุชชี่ก็ได้
โอ้
stand ของเขาเป็นเกี่ยวกับการแบบทำให้สิ่งของเป็นสิ่งชีวิตถ้ากินเนี่ยมันไอ้กินเบบี้ก็เกิดจาก stand เขาเหมือนกัน
อืมของที่ต้องซื้อ C-moon Egg ก็คือจะมีสามล้านซึ่งก็หาได้ไม่ยากแล้วก็ต้องมี White Snake ที่ไม่ใช่ Disc มีดีโอโบนกับโจทาโร่ Disc โอเคของก็ขึ้นตามนี้เลยที่แบบว่าเราจะไปซื้อ C-moon อ่ะ
นะแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าเดี๋ยวเราบอกคนดูก่อนว่าอ่าโจทาโร่
ไอ้คือมันจะได้เป็นสิ่ง
Disc กับดีโอโบจะหายังไง คือเราต้องไปสู้กับพุชชี่ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่านะไปสู้กับพุชชี่เนี่ยมันตรงไหน อ่ะเดี๋ยว warp ออกไปไปทางเดิมเลย
รีเซ็ตลิส
ใช่จุดจุดไปตีกับพุชชี่อยู่ไหน
อ้าว
แต่จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
ก็อัปเดตนานแล้ว
แต่ก็นะแต่บอกไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันเผื่อคนบางคนเขานี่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 ต้องมาคุยกับ Weather Report
เนี่ยต้องแต่ต้องตีไอ้พวกนี้เอากุญแจก่อนเพื่อจะวาร์ปไป
ใช่ต้องเอากุญแจก่อนถึงจะแบบว่านะอ่ะไป
ทุกครั้งเลย
สู้กับอ่าอะไรนะพุชชี่ได้ แล้วเวลาจะไปตีเนี่ยเราต้องถือกุญแจในมือนะถือกุญแจไว้ในมือแล้วก็คุยกับอ่า Weather Report เราถึงจะไปสู้กับ
อ่า
อ่าเราถึงจะไปสู้กับพุชชี่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ซึ่งโอ้ยเรายังไม่ได้ ally กันเรายังไม่ได้
ไม่ได้
ally กันเดี๋ยว ally กันเดี๋ยว ally กันซึ่งอันนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนนะว่าการจะสู้กับอ่า
อืม
กับบอสพุชชี่เนี่ยโซโล่ไม่ไหวโซโล่ยากมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่มี Made in Heaven ใช่ไหม
อ่าตัวที่ให้แนะนำนะก็คือยังไงก็ต้องเป็นตัวหยุดเวลาอยู่แล้วก็คือเช่นพวก
อืม
The World หรือ Big Star พนำเรเคียมอะไร
อืมเนี่ยแหละ
พวกเรเคียม
ส่วนอีก
เพื่อไปสู้
แต่ถ้าลงเป็นคู่สองคนเนี่ยก็คือควรจะใช้อะไรนะ
วิธีเล่น
Survival ใช่ไหมอ่าเองโชว์ให้คนดูเลย
ใช่ใช่ใช่อีกคนนึง Survivor อีกคนนึงก็หยุดเวลาให้แล้วก็คือเอา Survivor วางไปตรงใกล้ๆมันจะได้แบบพอให้บวกกับ damage ได้เพิ่มนิดนึงก็คือทำให้ตีแรงขึ้น
อืม
แต่แต่ต้องดูด้วยนะว่าคือว่า stand หรืออันไหนอันไหนที่ต่อยแบบ เอ็ม วัน แรงเอาแค่นั้นแนะนำให้ใช้อันนั้นให้มากที่สุดก่อน
อืม ก็ตามนั้นแหละอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะจ๊ะคนดูเดี๋ยวผมขอไปเดี๋ยวผมกับไอซีขอเก็บกุญแจแป๊บหนึ่ง มาทีนี้เราก็มาดูสูตร combo นี่เลยคอม
โอโดโคบาเล่
หยุดเวลาเลยนะ
อืมแล้วผมจะวาง Survivor ไว้
ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละสูตรวางที่เราว่านะโอเคสุดแล้ว
แนะนำให้กดต่อยถึง B นะเพราะคือเราเราสู้ร่างซีมูไม่ไหวหรอก
อืม
พอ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 
เอ้ย
พอพอพอ
โอ้ยปิด
พอพอ
stand ปิด stand ปิด stand
พอพอพี่
เนี่ยแหละทำไมผมถึงได้บอกว่านะอ่า
พอพอ
ว่านะไอไอไอกลวกเนี่ยถึงได้สู้แบบว่านะสู้แบบตัวตัวไม่ไหว โอเคครับทุกคนทีนี้ผมก็ได้ของที่จะใช้ ทำอะไรนะไปซื้อ C-moon Egg อ่าเดี๋ยวผมขอย้อนของเดี๋ยวผมขอย้อนก่อนอีกทีนะครับว่าใช้อะไรมั่งอย่างแรกที่เรามีก็คือ White Snake ซึ่งได้จากการ rebirth แล้วก็ ต้องได้ Dio Bone แล้วก็ Jotaro Disc ซึ่งไอของพวกนี้ก็ได้จากบอสฟูชี่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้ว ซึ่งมันก็จะได้ยากได้ลำบากลำบนนิดหน่อยนะผมอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ของทุกอย่างครบแล้วปะไปกันเลยสิ กูจำทางได้แล้วไม่ต้องห่วงแต่ว่านะมีมึงไปด้วยจะได้ไม่เหงา มา กูมี C-moon Egg แล้ว ชึง เอ้า อ๋อ มันไปอยู่ในกระเป๋า มันไปอยู่ในกระเป๋า ปะ นี่อยู่ในกล่อง มันระดับไหนวะ อืม โอเค รู้เรื่อง นี่ให้ทุกคนดูมันก่อน อืม อ่า แต่เองแนะนำว่าพี่อะไรก่อนนะ ควรจะปัก Rebirth Arrow ก่อนใช่ไหม เออ ฟาร์ม Rebirth Arrow มันไม่ได้ยากนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอสักครู่ก่อนนะจ๊ะ คนดูจ๋า โอเคมาผมได้ Rebirth Arrow แล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะใช้ Rebirth Arrow กับ C-moon Egg ไปเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้กลายเป็น C-moon ในทันที ไป นี่ C-moon Egg เวลตันแล้ว วิธีการเลี้ยงวิธีการให้ C-moon ของเราโตก็คือเราต้องคอยกด E ซึ่งมันจะให้ทำอะไรของมันวะ Quick Time Event เนี่ย แค่ อ๋อ แค่กด E อย่างเดียวนะ โอเค อ่า นี่ สแปม E จนกว่าไอ้ตรงนี้มันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมไม่ทำให้ดูแน่นอน เพราะกว่ามันจะไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห กินเวลาชิบหายวายป่วงครับคุณผู้ชมครับ โอเค ผมก็ให้ดูแค่นี้แล้วกันว่านะ มันต้องกด E ไปเรื่อยๆ E ไปเรื่อยๆ จนกว่านะ จนกว่า อ่า E ตรงนี้มันจะเต็มร้อย โอเค เดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ทุกคนดูอีกทีแล้วกันตอนที่มันกลายเป็น C-moon เต็มตัวแล้ว โอเค แล้วเจอกัน โอเค หลังจากลำบากมานาน กูก็จะได้ C-moon แล้วเว้ยพวกมึง ทุกคนที่คนดูเป็นพยานเลยครับ เออ เอาเฮ้ย ทำไมกดไม่ติดวะ ได้เวลา เฮ้ย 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 บัง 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 เอานะ โอเคแล้ว ไอ้ ไอ้ดาก็เรียก Made in ออกมา เอานะ สาม สอง หนึ่ง นาทีประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้นแล้ว อ้าว เอ้า เออ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ไม่ต้องตัดออกเมื่อกี้ เออ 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 ไหน นี่ นี่ เป็นไงคุณผู้ชม ยืนเรียงต่อกัน White Snake C-moon แล้วก็ Made in Heaven โอ้โห กว่าจะทำ กว่าจะทำเสร็จได้นี่นานเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยว part ต่อไป รอ Made in Heaven เลยทุกคน เดี๋ยวผมทำก่อนเลย